สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม starseed asnia trigger กันเนาะก็เดี๋ยววันนี้เรามาตีบอสกิลกันเนาะก็เป็น บอสแดงนะครับสำหรับทีมที่ใช้เนี่ยผมไปลอง test มานิดหน่อยแล้วนะครับ ประมาณ 2 ทีมนะก็ทีมนี้จะเป็นทีมที่ ดูดีสุดนะครับ หรือว่าได้แต้มที่ เยอะสุดละกันนะครับ ก็ จะมีเลโฮไม่ใช่เลโฮสิจอมโจรนะครับ แล้วก็น้อง ไอโนะนะ แล้วก็น้อง Amy นะครับ แท้งก็จะเป็น น้องสโนพิวนะครับ แล้วก็ sup ตัวเดียวเนาะก็จะเป็นน้องมาเลไลนั่นเองนะครับ กลยุทธ์เนี่ยก็จะเป็นผู้ดูแลที่พักนะ ก็ผมจะเน้นในเรื่องของ ความเร็วในการนะครับ recharge EP เพื่อที่จะให้ ในทีมเราเนี่ยออก skill ไวๆด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จำเป็นกับน้อง Amy ด้วยนะครับ เพราะว่า Amy เนี่ยต้องพยายามให้เขาวาง ultimate บ่อยๆนะครับ หรือวางป้อมปืนบ่อยๆนั่นเองนะจะได้ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นด้วย สั่งการนะครับก็ อันนี้ผมใช้เป็น charge barrier นะครับ เอาไว้ช่วยตัวแนวหน้าด้วยนะครับ ซึ่งแท้งผมยืนไม่ค่อยไหว <laughs> นะก็เลยเอามาช่วยนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครไหวแล้วเนี่ยอาจจะไปเน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตีก็ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับตั้งค่า ultimate เนาะก็จะเป็นบาซัมนะครับ เกือบทุกตัวแล้วยกเว้นน้อง Amy นะครับที่เป็นอเวกนั่นเองเนาะ บอสตัวนี้ ก็ไม่ได้ยากนะครับ เราสามารถขัด skill บอสได้เนาะโดยใช้สโนพิลนะครับ เอาความเร็วสัก2เนาะ
危ない。
เนี่ยนะครับช่วงเนี้ย มันจะมีการฟาดฟันนิดนึง แล้วก็ ให้โล่ช่วยไปก่อนแล้วกันเนาะ
これは
skill พื้นมานะครับก็เรียบร้อยนะครับขัด อันนี้จะเป็นใน wave แรกนะ เพราะว่าเดี๋ยว wave ต่อไปเนี่ยเวลามันคำรามเราสามารถใช้ ulti ได้เลยนะครับสำหรับน้องสโนพิลนะที่เราจะ ขัด damage มันนั่นเอง
ちょっと失礼。現実。
ทีมนี้ตัวที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือ ไอโนะนะครับ เพราะว่าไอโนะบาง บางมาก
耐久性。
เดี๋ยวเรา ศูนย์ก่อนนะโอเคนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาตีแน่
これはさすが。
เอาคำรามแล้วเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะหันกลับมาตี
強い攻撃は
ชึบ
タイム。これは危ない。やだやだ。あたっただだだやおパーン。争いはやめてく。その攻撃そっくり。パーン。いくよ。ハッピー。おとなしくして。えい、ショータイム。ダダダダ。少し頭。これはさすがに予想外でしょう。
มานะครับ ใส่โล่หน่อย
ぶっ飛べ。
คำรามแล้วนะครับ
いくよ。すぐサポート。
ปึ้งไป
私は強い攻撃が。エイミー。やダダダダ。おとなしくしてて。耐久。
หลบไปด้านหลังนะ
これは危ない。
โอ้ไงแทงไปแล้วนะครับ
ダダダダ。
แทงไปแล้วนะครับ
争いはやめてください。じゃあその攻撃現実に。ダダダダ。少し頭を冷やしましょうか。これあげるからおとなしくしてね。どいて。耐久性。少し頭を冷やしましょうか。いくよ。これ。
ปึ๊บ
その攻撃そっくりよ。これはさすがに予想。いくよ。
มานะครับโล่เรามาแล้วทุกคน อ้าวตายไปแล้วนี่นะ
今さら気づい。これあげるからおとなしくして。いくよ。ハッピートリガー。
ถ้าแทง
おとなし
ยังไม่ตายนะครับก็
いくよ。
มีโอกาสที่เราจะทำ damage ได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับสำหรับทีมนี้เนาะ
今さら気づいても遅いんです。
ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า damage แตะ 1,000M ครั้งแรกด้วยนะครับตั้งแต่ตีกิวมานะครับ
データ収集を終わりました。今後役に立つでしょう。
ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ <laughs> เป็น meta นะครับ meta ด้วยนะครับสำหรับน้อง Amy แล้วก็จอมโจรเนี่ย MVP ตลอดนะครับก็คือ ดูดันนะก็เนื่องด้วยน้องเขาLR5 ด้วยนะครับของในแบบตันๆแล้วนะครับผมก็เลยแบบ damage จะเยอะ เยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็น้อง Amy เรา <laughs> มันยังไม่ได้แบบอัพพวก plugin ด้วยนะครับรวมถึงอัพตัวละครที่เป็น ไอที่เป็นขั้นเวลอ่ะ ไอที่มีเลเวลถึงเลเวล9เนาะอันนั้นก็ยังไม่ได้อัพเต็มนะครับถ้าอัพเต็มก็น่าจะ damage แรงกว่าน้องจอมโจรนะ ก็ลองดูนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ เพื่อนๆก็ ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับใครที่ นึกไม่ออกว่า จะใช้ทีมไหนดีวะตีบอสกิลวันนี้นะครับลองลอกไปใช้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ มาลองดูของเพื่อนก็ได้เนาะอันนี้ผมก็ใช้ทีม ที่ คนแรกใช้เนาะตอนแรกนะครับก็เป็นของคุณกางเกง <laughs> ขอพูดแค่กางเกงเนาะเนี่ยผมลองมา2ทีมนะก็คือจะมีทีมที่มี ไอโนะกับไม่มีไอโนะนะถ้าเกิดไม่มีไอโนะเนี่ยผมก็จะใช้เป็นอิคิด้านะครับก็ลองใช้อิคิด้าแล้วก็ damage น้อยกว่า ไอโนะเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไอโนะข้อเสียเลยคือเขาบางมาก นะครับเพราะเขาต้องไปตีตัวละครที่เขาต้องไปตีบอสระยะใกล้ด้วยเลยโดน damage ตอนบอสฟาดฟันมานั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับตีกิววันนี้ นะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะหวังว่าจะเป็นแนวทางในการเอาไว้เล่นตีบอสกิลนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ